แต่ว่าเรื่องต่อไปเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องของเขานะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ได้เป็นเรื่องที่เดือดร้อนของเขาบ้านนี้แต่เป็นเรื่องของข้างบ้าน
อ๋อ
แต
เรื่องข้างบ้าน่คืองานของเราเหรอ
ก็หลายคนก็คิดอย่างนั้น <laughs> แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องของมนุษย์อะสิ
เอ้า
ถ้าเป็นคนเราเวลาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเราอยากรู้ไหม
เราก็แบบเอ้ยเขาเกิดอะไรขึ้นหรอ
สักนิดนึงนะ เรื่องอะไรอะ
เออ
เราเผื่อจะจับใจความได้แต่อันนี้ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์ที่อยากรู้เรื่องของคนอื่นเจ้าแมวตัวนี้ก็อยากรู้เหมือนกันไปดูกันค่ะ
เออ <laughs>
แล้วซื้อใครซื้อมัน
น้อ
แค่
ง
30 บาทนี่ฉันจะจับใจความได้เลยเห็นไหมฉันฟังไปด้วยเลยอ่ะ
ประเด็นคือน้องอ่ะน่าตั้งใจฟังมากเลยอ่ะ
ดูตาดิเหมือนแบบมนุษย์เป็นอะไรกันหรอ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะบ้านนู้นอ่ะ
มนุษย์ทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะ
มีอะไรหรือเปล่า
เกี่ยวกับที่เราเข้าไปในบ้านเธอวันก่อนหรือเปล่าเนี่ย
เราย่องนะเห็นเราเท้าเราเหรออย่างเงี้ย
ใช่แล้วดูได้ตั้งใจฟังนิ่งเลยปีนเก้าอี้มาฟังนิ่งเลยอ่ะเนี่ยแต่แมวตัวนี้น่ารักมากนะคะเขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงก็อยากรู้เรื่องคนอื่นไม่แพ้มนุษย์เราเหมือนกันผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งนะคะก็เอามาแชร์เอาไว้นะคะเป็นคลิปน่ารักของเจ้าเหมียวค่ะเจ้าเหมียวตัวนี้ชื่อว่าตะหลิว น้องตะหลิวไม่รู้นะมีคนแบบสงสัยไม่รู้ไปเอาพฤติกรรมแบบนี้มาจากไหน
หรือเห็นเจ้านายตัวเองไม่ต้องเรียกว่าทาส
<laughs>
เห็นทาสตัวเองหรือเปล่า
ดูทีวีมั้ง
อ๋อ อาจจะไม่ได้เห็นทาสเคยทำอย่างนี้มาก่อนหรอไม
ไม่เคยหรอกไม่ทาสคงไม่ได้ทำอาจจะดูทีวีแล้วเห็นว่าอุ้ยมีคนทะเลาะกันแล้วมีคนไปแอบดูก็เลยทำตาม
่ อ๋อ ภาพจำ
<laughs> เขาก็เลยให้ฉายาเป็นแมวสายเผือกเรื่องชาวบ้าน
<laughs>
นะคะส่องดูเพื่อนบ้านทะเลาะกันด้วยแววตาอันจริงจังแล้วใช้เวลานานด้วยนะก็คือนอกจากกินกับนอนแล้วก็เนี่ยเรื่องนี้สำคัญที่สุดนะคะคลิปเนี้ยเป็นคลิปน่ารักน่ารักถ่ายสบายๆแต่คนเข้าไปดูยอดวิวพุ่งไป 2.4 ล้านเข้าไปละ
โอ้ยมันน่าเอ็นดูอะดูสิหนูลูก
คลิปบางอันเราตั้งใจถ่ายร้องเพลงแทบตาย คนมัน
<laughs> สู้แมว
สู้แมวส่องเรื่องชาวบ้านนะ 2.4 ล้าน
มอง ไม่ได้
โอ้โหแล้วชาวเน็ตเนี่ยนะคะเข้าไปดูปุ๊บก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันเพียบเลยนะคะเอ็นดูเจ้าแมวตัวนี้บอกว่าทำไมดูแล้วเหมือนเห็นภาพตัวเองเลย
<laughs> โอ้จริง สะท้อน
แล้วก็บอกว่า
เรื่องจริงชีวิตเรา
<laughs> แล้วบอกเรื่องชาวบ้านคืองานของเราแล้วก็มีบอกว่านี่แมวตัวนี้รับบทเป็นคุณป้าข้างบ้าน
<laughs>
เอ็นดู
หรือว่าพี่ชมพู่ต้องใส่ฟิลเตอร์หน้าแมวแล้วร้องเพลงเพราะว่าคนชอบแมว
คนชอบแมวเหรอ
ยอดวิวจะพุ่ง
อ๋อเมื่อกี้เพิ่งไลฟ์สด TikTok ไป ใส่หน้าฟิลเตอร์แมวเหรอ
ใส่ฟิลเตอร์แมวคนจะได้อุ๊ย
มันไม่เกี่ยวหรอก
แมวร้องเพลงอย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นความคิดที่ดีมาก
เป็นกลายเป็นกระแสคนก็อยากจะกดเข้ามาดูมากขึ้น
ใช
แต่ว่าเข้าใจแหละคลิปสัตว์อะไรอย่างเงี้ยน่ารักอ่ะ
่ จริง
คนก็อยากดูแล้วอันนี้คือคนอยากดูพฤติกรรมเพราะมันไม่เคยเห็นไง
ถูกต้อง
แมวบ้านฉันกินกินแล้วก็นอนทำไมแมวบ้านคุณเอ้ามี2วันข้างบ้านได้ด้วยอ่ะ
แล้วแมวก็จะมีหลายพฤติกรรมมากเลยนะอย่างแบบ ที่เราจะเห็นกันบ่อยๆก็คือแมวเจ้าของบ้านเนี่ย เลี้ยงเอาไว้เพื่อจะให้ จับหนู
เออ
แต่บางบ้านแมวกับหนูเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
สงสัยดูทอมแอนเจอรี่เยอะ
เหมือนเจอรี
น่อนเอามือลูบหนูเล่นกับหนู
เออเล่นกันเออ
แล้วก็ล่าสุดผู้เห็นเหมือนกันแมวอยู่บนหลังคามีนกตัวหนึ่งเกาะอยู่บนหลังคาแล้วแมวเขาทำท่าย่องตือดึงตือดึง
เออ อ๋อเหมือนจะไปไล่
ตือดึงเหมือนจะกินนกเลยพอเข้าไปถึงใกล้ๆนกปุ๊บ
เออ เอ้า <laughs> มิตรไมตรีเหรอ
คิส มิด เข้าไปจุ๊บกันซะอย่างนั้น
<laughs> โชว์มิตรไมตรีระหว่างแมวกับนก
อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นภาพน่ารักน่ารัก
เออ